อยู่ไหนกันครับหมา
อยู่เดอะมอลล์ค่ะ
ฮะอยู่ไหนคะ
จะมา
วันนี้วันอะไรคะ
วันเด็ก
วันเด็กเหรอคะอ๋อ แล้วกายทำอะไรครับกาย
อายุปาก
อ๋อ เขามีทำอะไรครับหมามานี่อันนี้
วันนี้เขามีทำลูกโป่งกัน
ฮะเสียงดังๆหน่อย
แจกลูกโป่งกัน
แจกลูกโป่งกัน
แล้วก็มีซุ้มเกมให้เล่น
อ๋อ น้องเกดเอารูปอะไรอะลูกฮะ เอารูปอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ มันทำเป็นรูปอะไรได้อะหัวใจเหรอ
กายเอาอะไรครับ
กายอะไร
ดาบ
มองป๊าป๊ามอง
เอาดาบดาบ
ดาบเหรอ ป้าว่าไปเล่นเกมก่อนไหม มันจะได้ไม่ต้องถือไง
ไปเล่นเกมก่อน
เออไปเนี่ยเดินตรงไป
เล่นเกมก่อนแล้วค่อยมาเอาของ
มีม้ามีอะไรด้วยเปล่าที่เนี่ย โอ้ยป้อนนมดีกว่า
ไอติมด้วย
เอาไอติมฟรีเลยเหรอครับ โอ้ผู้ใหญ่ได้ไหมอ่ะ ให้เด็กอย่างเดียวเราก็ยังเด็กอยู่นะ <laughs> มีไอติมฟรีด้วย
ป๊าป๊าผมงอกแล้วป๊าป๊าแก่แล้ว
เอาเหรอผมเหรอ นี่อะไรนี่มาดูนี่เร็ว นี่มาดูนี่กันเร็วโอ้โห ตัวอะไรคะ
แพะแพะ
ตัวอะไรคะ
แพะแพะ
โอ้แพ้เหรอ
แต่มามาแกะ
แกะไม่ออก โอ้ อร่อยไหมกาย อร่อยไหม
มีความแก่ด้วยนะ
ความแพ้ด้วยอ๋อความแก่ด้วยเหรอไปดูตรงนู้นดิไปดูตรงนู้นมา
ของอะไรเหรอ
ดูตรงนู้น
ภาพแกะก็ได้อะ
เออแกะเหรอป้อนนมไหม ป้อนนมไหม ป้อนนมไหมล่ะ โอ้ยกระต่าย
นี่ก่อนมาครับ
อะไร
เกตไก
ทำอะไรก่อนครับ
มา
รับสแตมป์ก่อนค่ะ รับ
มือปั๊ม
เขาให้รับไปก่อนเลยเหรอ อ๋อแล้วก็
ให้เล่นเกม
อ๋อเล่นไปเรื่อยๆอ๋อ
มี6 ด่าน ก็ได้รับถ้าจบก็ชนะ
อ๋อได้รับไปเลยโอเคอันนี้ด่านแรกอะไรคะ อันนี้อะไรคะเนี่ย โอ้ยนี่มันกระต่ายน่ารักนี่ ให้ป้อนมันกินได้เปล่าวะเนี่ยอยู่นี่ตัวสีเทา เออโอ้หูกลางเลยอ่ะ โอ้ หูยาวมากเลย
นุ่มมากเลยอ่ะ
นุ่มมากเลยเหรอคะนั่งลงดิคะ เป็นไงลูกมองไม่เห็น นะ โอ้เป็นไงเกสฮะ ฮะ กายลองจับดูไหมลูก
นู่นตัวนู้นก็มี
นี่ตรงนี้ก็มี นี่ก็มีนี่ มีกระต่ายอยู่ บ้านกระต่าย
เดี๋ยวจะไปจับตัวนู้นก็ได้
กระต่ายไหนลูก
ลุกขึ้นมา ไปต่อ ได้
อ่ะ
อยากให้หนูจับสัตว์อะไรได้หมดยกเว้นสัตว์ขยะ
อย่าเพิ่งมาใกล้ดิอย่าเดินมาใกล้อะไรนะ
อยากให้หนูจับสัตว์อะไรก็ได้
ยกเว้นอะไร
ยกเว้นพวกตุ๊กแกอะไรแบบนี้
ตุ๊กแกไม่เอาเหรอตุ๊กแกน่ารักนะ
น่ารักตรงไหน
ไป นี่อะไรคะป้อนนมไงคะ
ไป
ป้อนอาหารน้องๆกรุณาต่อคิวเหรอต่อแถวเหรอ ยังไงคะ
ถูกก้อนแล้ว
ทำอะไรได้ตรงนี้
ดูเฉยๆ
อ๋อ แค่จับแกะ
ให้หนูจับให้ไหม
ได้จับเลย ตัวไหนดีอ่ะ นี่ไงตัวนี้ไงตัวนี้หมาม้าจับอยู่นี่ไงมันโผล่หน้ามาเลย
ตัวนี้ขนนุ่ม
อ๋อ
ไม่ให้กินนะ
มันมากินมันหิวข้าวเปล่า ใช่เปล่าหิวข้าวเปล่าขนนุ่มไหม
ขนตรงนี้นุ่มตรงคอนุ่ม
กายให้อะไรมันกินครับกาย ให้ไอติมมันกินเหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ไปกิน ใครจะให้เขากินหลังเต้ มานานายัง
ไปต่อคิวเล่นเกมกันดีกว่า ได้
สายไหมแจกฟรีด้วย แต่ไอติมยังไม่หมดเลยไอติมยังไม่หมดเอาหมดแล้วอ่ะเอาสายไหมอีกไหม
ไปทิ้งขยะ
นี่จุดรับรางวัลแล้ว
เอาอีกไหม
ก็เล่นให้ครบเกมก่อนนี่ทิ้งขยะ
อันนี้เกมอะไรคะ
เกมกาย
เกมอะไรคะลูก
แถวนะคะ
เกมน้องกินจุ
น้องกินจุแปลว่าอะไรคะ
ให้ปลาบอลใส่อะน้องสั่ง
อ๋อ เดี๋ยวก่อนมีคนสงสัยว่าทำไมวันนี้แบบ แม่แอนถึงไม่ได้แต่งหน้าค่ะ
ขี้เกียจ
ขี้เกียจ โอ้โห โอ้โห เยี่ยมกูดเยี่ยมกูด
จริงๆหนูใกล้หนูก็ปาได้
โอ้ยลงไหมโอ้
ใกล้ๆก็ปาได้เหรอคะ
โอ้โห
ใกล้หนูก็ปาได้
สรุปว่าทำได้ไหมคะ
เดี๋ยวคนกิน
อ๋อทำได้ทั้งคู่เลยไปต่อ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะแอนน้องขอถ่ายรูปหน่อย กายเข้าไปลูกกายเข้าไป ตาเกสหรือยัง ยังเหรอ กติกาง่ายๆนะโยนเข้าพุง โยนเข้าพุง ตาเกซี่แล้ว โอ้โห โอ้โห เอ้าเอ้า โอ้โห เย่ เย่เราเย่ง่ายเหรอตากายบ้าง
ง่ายอ่ะ
โอ้โห โอ้ โอ้โห เย่ เย่เย่เย่
เดิน
ไปต่อค่ะ
ชนะ
ต่อไปเกมนู้นต่อค่ะ แฟนคลับค่ะถ่ายรูปค่ะ อ๋อคราวนี้มีหนูอยู่ในคลิปด้วยนะคะบายบายโบกมือเร็ว
ชื่อพี่อะไร พี่อะไรนะพูดดีๆ
แอนพี่กายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะรอดูหนูในคลิปด้วยนะ บายบายกล้องหน่อยเร็ว
นี่อันนี้ที่ตะเกียบ
เกมอะไรคะเนี่ย
เกมที่
ฮะ
ลูกปิงปอง
ลูกปิงปอง โอ้ยยากอ่ะเกมนี้ อันนี้ยากนะเนี่ย
หนูพอเล่นได้
อีกสองลูก
ได้ไหมลูกกายเอามือเอามือเอาเร็วเร็ว เอาใส่เร็วเร็ว โอ้โห เด็กเล็กๆน่าจะให้ผู้ปกครองช่วยหน่อยนะ เออ เอาแอนช่วยกายหน่อยเร็ว อย่างนี้คีบไม่ได้แน่อ่ะ ได้แล้วเย็นแล้วเร็ว เอาใส่เลยเอาอีกลูกหนึ่งเร็ว เอากายก็มีนะ โอ้โห เอาเกสได้ไหม เอาใหม่ขี้ใหม่ โอ้ลุ้นอ่ะ ใจเย็นๆลูก เอ๊
อันหนึ่งแล้ว
เอามาช่วยหน่อยเดี๋ยว ช่วยเกสหน่อยเดี๋ยว
เย่ไปเย่กับป๊าป๊าก่อนไปเย่กับป๊าป๊าก่อน
เย่ <laughs>
จับมือมา
เอ๊
โอ้ยเกมนี้ยากกว่าเดิม
น้องหุ่นดีแปลว่าอะไรอ่ะ ต้องทำยังไงมามะ
ให้ปลาห่วงไปเกี่ยว เขาเกี่ยว
โอ้ยากมากเลยเนี่ยเย็นดิเดี๋ยวก่อนใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยัง
อ่ะอ่านละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โยนเองโยนเองอ่ะ โอ้โหยากมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเร็วเอาโอ้โห เอาช้าๆเอาไปหยอดเลยหยอดเลยหยอดหยอดหยอดไม่ต้องโยนดิ
มากระดาษอยู่ไหนคะ
ยากหน่อยอ่ะ ยากอ่ะเกมเนี้ยเด็กจะได้ไงอ่ะ อ่ะ ผู้ใหญ่ทำไม่ได้เลย อ่ะโยนนะลูก ยังไม่ได้เหรอ
อันเดียวถ้าโดนก็โดนเลยโดนแค่หูก็ได้หาให้โดน
อ่ะโยนแค่หูก็ได้ ไม่เป็นไรหรอกเออได้หมดเลยกี่อันก็ได้
ได้หมดได้หมด
อ๋อยืนเหรออ๋อ เออโยนโอ้โห เออไปโยนไปเถอะ
อันเองอันสุดท้ายแล้วเอาให้โดนเอาให้โดน
อ่ะ เออ
ดีแล้วดีแล้วสองอัน
โอเค
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
โกงโกงนิดหน่อยนะโกงโกงนิดหน่อยแต่ว่ามันยากอ่ะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
หนูกระโดดท้องดีกว่า
อ่า โอ้ย ยากอ่ะ มีใครชนะบ้างปะเนี่ย ไม่ค่อยอ่ะอ่ะอย่างนี้เลยแล้วกัน <laughs> อ่ะโยนอันนี้โยนเองโยนเอง เออ <laughs> โยนด้วยตัวเองโยนด้วยตัวเองอันหนึ่งอ่ะดูดิว่าได้ไหม อ่ะ โยนเลยโยนเลยเร็ว แม่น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 เออโยนไปเลย โยนดิโยนไม่โอ้ <laughs> โคตรยากเลยอ่ะ กายแล้วตากายแล้ว อะไร โอ้กูไปไหนอะโยนเบาๆดิ <laughs> โอเค วันเด็กต้องหยวนหยวนให้เด็กนะ วันเด็กก็หยวนหยวนให้เด็กหน่อยนะไป ต่อ ต่อไหวไหมสู้ไหวไหม ไหวไหม มาแล้ว
ลูกตัวอย่างเร็วลูกตัวอย่าง
หมูอยู่ข้างบนหมูข้างบน โอเค
นี่เร็วเร็ว
พระอาทิตย์อยู่ไหนดูตัวอย่างแล้ว
พระอาทิตย์อยู่ไหนเร็วเกสมอง
ฟ้าอยู่บนท้องฟ้าเร็วโอเค
เย้ เก่ง
เอ๊ ชนะทุกเกมเลยอะ ฮะ
ได้รางวัลแล้ว
ชนะแบบมั่วๆกลมงงๆเหมือนกันนะมึนมึนมึน
ได้รางวัลแล้ว
รางวัลอะไรอะต้องไปเอาที่ไหน ไปเอาเลยป่ะ
ได้
2 3 ไป เอาลูกโป่งก่อนแล้วค่อยไปรับรางวัล
อะไรนะ
เอาลูกโป่งก่อนแล้วค่อยไปรับ
โอเค
ต่อแถวต่อแถว ได้หันไปบอกกล้องว่าอด
เกิดอะไรขึ้นคะ
อดค่ะ
ฮะ
อด
ได้ไหมไม่ได้เหรอทำไมอะครับหมามา
หมดรอบแล้วค่ะ
หมดรอบแล้ว
เขาให้มาอีกที4 โมงเราไม่รอหรอก
เหรอว้างั้นไม่เป็นไรไปเอาไม่ต้องเสียใจไปเอา
ไปเอารางวัล
รางวัลตรงนู้นดีกว่าอ่ะ อ๋อได้อะไรมาคะ ได้อะไรมาครับกายอยากได้อันไหนครับ
รถ
อ๋อได้รถเหรอไหนเอามาโชว์หน่อยดิ อ๋อรถนี้เหรอ
ตัดใจ
เกสเอาอะไรคะเกส
เอาขนม
เอาขนมดีกว่าใช่ไหมของเล่นหนูไม่อยากได้ใช่ป่ะ <laughs> วันนี้สนุกจังเลย bye bye เพื่อนๆหน่อยแล้วใครอยากมาก็มาที่ไหนมา
เดอะมอลล์ท่าพระค่ะทุกสาขา
เดอะมอลล์ทุกสาขา เดอะมอลล์ทุกสาขานะโอเค bye bye ค่ะ
เดี๋ยว
bye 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 แล้ว
สัตว์ก่อน
ฮะ
ไปดูโชว์สัตว์ตัวจริง
อ๋อโชว์สัตว์ด้วยเหรอมีแค่นี้เหรอลูก <laughs> bye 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 แล้ว
แล้วขอไปดู
bye bye เกสยาย bye bye แล้ว